จากที่เคยถูกวางไว้เป็นอนาคตและรากฐานของเชลซีนะครับ หลังจากที่ทั้งเมสัน เม้าท์และไค ฮาแวทพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ โดยที่ทั้งคู่นั้นเป็นคู่ดูโอเมสัน เม้าท์จ่าย และไค ฮาแวทยิงประตูชัย ให้เชลซีชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0 คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปอย่างงดงาม นั่นคือโมเมนต์สำคัญครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ฝากผลงานไว้ที่เชลซีหลังจากนั้นนะครับกราฟชีวิตของทั้งคู่ก็มีแต่ดำดิ่งลงไปอย่างเดียวจนสุดท้ายจากอนาคตของเชลซีก็จำเป็นต้องแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเองเมสัน เม้าท์นั้นย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนไค ฮาแวทย้ายไปอาร์เซนอลอนาคตของเขาทั้งสองจะเป็นอย่างไรจะกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้ไหมเดี๋ยวเรามาคุยกันครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ เรามาเริ่มจากเมสัน เม้าท์กันก่อนนะครับจากลูกหม้อของสโมสรเชลซีที่ถูกตั้งความหวังไว้ว่าจะเป็น one man club ถูกขายให้กับแมนยูไนเต็ดแบบจบกันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับแถมเจ้าตัวดันย้ายไปสวมเสื้อหมายเลข7ให้แมนยูอีกต่างหากทำให้เขาต้องรับความกดดันจากแฟนบอลทั้งสองด้านนะครับทั้งจากแฟนเชลซีที่มองเขาเป็นคนทรยศอยู่แล้วและกับแฟนแมนยูที่มองว่าราคาแพงเกินไปสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายแถมยังมองว่าเมสัน เม้าท์ไม่คู่ควรกับหมายเลข7ในตำนานของสโมสรแต่สิ่งหนึ่งที่เอริกเทนฮากแสดงให้เห็นว่าเมสัน เม้าท์คือคนสำคัญนั่นก็คือการที่เขามอบเสื้อเบอร์7ให้นั่นเองขณะที่ไค ฮาแวทนั้นถูกซื้อเข้ามาเพื่อเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลนะครับโดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกนัดลงเล่นหลากหลายตำแหน่งทั้งตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าและมิดฟิลด์เบอร์8ซึ่งทั้งสองคนนะครับก็ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่เข้าตานักและถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเนื่องจากทั้งคู่เป็นนักเตะที่ฟอร์มตกที่ทั้งแมนยูไนเต็ดและอาร์เซนอลต้องจ่ายเงินในราคาสูงลิบในการดึงตัวมาในการออกสตาร์ท2นัดแรกอย่างเป็นทางการของเมสัน เม้าท์นะครับเขาทำผลงานได้ไม่ดีนักนัดแรกแม้ทีมจะสามารถเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้ด้วยประตูชัยช่วงครึ่งหลังของราเฟลวารานแต่รูปเกมนั้นแมนยูโดนวูฟบุกมายิงประตูหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าเป็นทางวูฟเองนะครับที่ไม่คมโดยเมสัน เม้าท์ในเกมนั้นทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากแค่ขยันวิ่ง pressing อย่างเดียวนะครับบอลทะลุช่องสวยๆที่เราเคยเห็นในช่วงที่เขาพาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหายไปลูกยิงไกลก็ไม่มีการป้องกันการสกัดกั้นเกมรุกบริเวณกลางสนามจากคู่ต่อสู้ก็ไม่สามารถทำได้ในขณะที่เกมนัดที่2นะครับหนักกว่าเดิมซะอีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยที่เมสัน เม้าท์นั้นครึ่งแรกก็ทำได้แค่ลูกขยันวิ่งไล่เหมือนเดิมนะครับส่วนครึ่งหลังหลังจากที่แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวนะครับปรับแท็กติกโยกเอาตัวเขาไปเล่นปีกซ้ายเมสัน เม้าท์ก็หายไปจากเกมชนิดที่เรียกได้ว่าแทบไม่ได้ยินชื่อเขาจากผู้บรรยายเลยส่วนไค ฮาแวทนั้นเกมแรกในคอมมูนิตี้ชิลด์เขาถูกส่งลงมาเล่นในฐานะกองหน้านะครับในการพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากส่วนเกมที่2โดนจับมาเล่นเป็นกองกลางเบอร์8ในการพบกับ Nottingham Forest ในเกมนี้นั้นฮาแวตค่อนข้างจะมีปัญหาในการประสานงานกับเพื่อนทางฝั่งซ้ายนะครับทำให้หลายต่อหลายครั้งเกมมักจะสะดุดที่เขาอีกทั้งยังโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจบสกอร์ที่ย่ำแย่อีกต่างหากส่วนเกมล่าสุดกับคริสตัลพาเลซก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับคือ ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้ที่สำคัญเขายังถูกแฟนบอลบางส่วนมองว่าอาร์เตต้าลำเอียงนะครับในการส่งเขาลงเล่นตลอดเมื่อเทียบกับเลอันโดร ทรอสซาที่มักจะลงมาและทำผลงานได้ดีตลอดแต่ก็ต้องเป็นเพียงตัวสำรองในขณะที่ฮาแวร์ตได้ออกสตาร์ตตัวจริงเสมอแม้จะยังไม่มีผลงานอะไรก็ตามเรียกได้ว่าผลงานของทั้งคู่ตั้งแต่ย้ายออกมาจากเชลซีนะครับยังคงไม่น่าประทับใจทั้งสองคนแต่ไค ฮาแวร์ตอาจจะมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองก่อนเมสัน เม้าท์เพราะเนื่องจากอีก2เกมข้างหน้าที่แมนยูไนเต็ดจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และอาร์เซนอลเมสัน เม้าท์จะลงไม่ได้นะครับเพราะอาการบาดเจ็บไม่แน่อาจจะเป็นไค ฮาแวร์ตก็ได้ครับที่ทำผลงานได้ดีในระหว่างนี้และสามารถกลบกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า2คู่หูผู้ย้ายออกมาจากเชลซีทั้งเมสัน เม้าท์และไค ฮาแวร์ตใครจะเริ่มต้นเส้นทางใหม่กับทีมใหม่ได้เข้ารูปเข้ารอยก่อนกันนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ว่าที่หนักใจน่าจะเป็นแฟนแมนยูและแฟนอาร์เซนอลในเวลานี้นะครับกับความคาดหวังต่อนักเตะใหม่ของพวกเขาถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ